เพื่อนๆจะพามาซ่อมบอร์ดแอร์นะครับ เป็นยี่ห้อไหนไม่รู้นะยี่ห้ออะไรไม่รู้เพื่อนช่างให้มาช่วย อันนี้ key control ชุด control นะเพื่อนๆนี่ บอกว่าไม่ติดนะไม่ติด ไม่รู้อะไรเสียอันนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะเพื่อนๆนะอาจจะแสงอาจจะ แต่มองด้วยตาก็มองเห็นอยู่นะแต่ว่าผ่านกล้องไม่รู้ว่าจะชัดเจนหรือเปล่านะ เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะมาวัดฟิวส์นะเพื่อนๆนะฟิวส์ขาดไหม มันมองเหมือนไม่ขาดนะ แต่เราต้องวัดนะ ฟิวส์ขาดวัดว่าขาดไม่ขาด ก็คือฟิวส์ขาดเนี่ยก็ใส่เข้าไปไม่ได้เลยนะเพื่อนๆนะต้องตรวจเช็คก่อนเอาเดี๋ยวตั้งมิเตอร์ก่อนนะเพื่อนๆนะ เอาอยู่ในท่า ไม่ปกตินะแต่วัดให้รู้เรื่องว่า เข็มมันขึ้นไม่ขึ้นนะเอาวัดฟิวส์วัดเลย อันนี้ตั้งคูณ1นะเพื่อนนะวัดเลยชึ่ง โอเคฟิวส์ขาดนะเพื่อนนะเอามิเตอร์แตกกันเพื่อตรวจสอบว่ามิเตอร์พร้อม แล้ววัดอีกครั้งฟิวส์ขาดจริงๆอ้าวมา ฟิวส์ขาดแล้วทำยังไงต่อเดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนนะ เราจะ จิ้มไฟเข้าไปนะเพื่อนๆจิ้มไฟ220ต่อเข้าไปแต่เราต้องต่อ หา หลอดไฟมาต่อคร่อม ก่อนนะ คร่อมแทนฟิวส์นี่นะเพราะฟิวส์มันขาดแล้วมีอะไรช็อตแน่นอนน้อยที่สุดที่จะไม่มีอะไรช็อตถ้าฟิวส์ขาดนะเพื่อนนี่ หลอดไฟเรามาแล้วนะ ถ้าสว่างก็เห็นเลย เราจะคร่อมฟิวส์ก็คือคร่อมตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เผื่อว่าเพื่อนเพื่อนคนไหนยังไม่เคยต่อไม่เคยทำ ก็ต่อเข้าขั้วฟิวส์นี่แหละเพื่อนๆนี่ขั้วนี้กับขั้วนี้นะ ต่อข้างล่างเพื่อว่า เราต่อไฟเข้าไปเลยเวลาเราเสียบปลั๊ก ทดสอบ ถ้าหลอดสว่างก็แสดงว่ามีอะไรช็อตอยู่ปลายทาง ปลายทางก็คือส่วน จ่ายเข้ามาผ่านนี่แหละหม้อแปลงตัวเล็กๆนี่เข้าไปเนี่ย เป็น line filter หรืออะไรนะเรียกนะเพื่อนๆ ก็ไปก็มาผ่าน L ไอ้ neutral กับไลน์นะเพื่อนๆนะสองเส้นนี้นะเข้ามานี่ เมื่อกี้พูดผิด แล้วก็มาหาไดโอดนะเพื่อนๆนะบางตัวจะเป็นไดโอดบิด ไดโอดบิดนี่มันจะมี1ตัวจะมีในตัวของมันอยู่4ตัวแต่มันจะทำขาโผล่มา4ขา แต่นี้ไม่บิดนะเพื่อนๆนะมาดูกันนะเพื่อนๆนี่ เป็นไดโอดธรรมดานะเป็นไดโอด rectifier นี่ ธรรมดา เดี๋ยวต่อเข้าไปเลยนะเพื่อนๆนะต่อ เราต่อหลอดไฟเข้าไปก่อน เพราะฟิวมันขาดแล้วเราจะเอา220มาต่อ ให้เพื่อนๆดู ว่ามันจะหลอดสว่างไหมถ้าหลอดมัน ไม่สว่างถ้าวัดไฟ12โวลต์ออกก็แสดงว่าไม่มีอะไรเสีย แต่ก็คืออย่างที่เล่าให้ฟังว่า มีน้อยนักที่ว่าฟิวขาดเฉยๆแล้วเราจะต่อเข้าตรงไหน <coughs> เราก็ไล่มาตรงนี้นะเพื่อนๆนะ จาก L ตรงนี้นะ คือขา ไอ้ L หม้อแปลงเล็กๆนี่แหละ เข้ามาหาลายตรงนี้นะเพื่อนๆนะเส้นหนึ่งนะ ต่อเข้าไปเลย จุดไหนก็ได้ว่าเป็นลายเดียวกัน ต่อเข้าไปเลย ชึบ อู้ แต่กลัวไม่ค่อยละลายนะเพื่อนๆมันค่ำแล้ว เดี๋ยวเติมตะกั่วสักหน่อย <coughs> อีกเส้นเข้าตรงไหน อีกเส้นเข้าตรงนี้แล้วมันก็มาตามนี้นะเพื่อนๆนะ มาตามนี้ตามนี้แล้วก็มาหาไดโอด อีกเส้นเข้าฝั่งที่อยู่กับฟิวแต่ เราต้องเข้า ตรงนี้นะเพื่อนๆนะตรงนี้กับตรงนี้เป็นลายเดียวกันนะ ตรงนี้กับตรงนี้เป็นลายเดียวกันเราจะต่อตรงนี้นะเพราะมันจะผ่านตรงนี้มา ก็มาหา นี่ หาหม้อแปลงเล็กๆตรงนี้เป็น L เป็น ที่นำไฟผ่านมาเนี่ย แล้วก็เข้ามาหา ไดโอดเนี่ยไดโอด4ตัว ตัวนี้มันไม่ใช้บิดลายมันไม่ชัดนะเพื่อนๆสื่อความหมายกันยากมากนะ แต่เราจะพยายามอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะ เอาต่อเข้าไปเลย ต่อเข้าไปแล้วจะมาเสียบปลั๊กดูนะเพื่อนๆนะ คือลายเนี่ยมันใช้ไอ้สีนี่ เคลือบมาเยอะมันก็เลยมองไม่เห็นแต่เราจะ พยายามสื่อความหมายให้เพื่อนๆฟังเอาเสียบปลั๊กถ้าเสียบปลั๊กแล้วนะถ้า ไฟสว่างนี่ไฟหลอดนี่ สว่างแสดงว่า มีอะไรช็อตเสียบปลั๊กนะเพื่อนๆนะดูไปด้วยกันนะ ชึบนานเห็นไหมเพื่อนถอดปลั๊กมีอะไรช็อตแน่นอนเราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรช็อต เราต้อง คือเราจะลอย IC ตัวนี้นะเพื่อนๆนะ IC switching ตัวนี้นะเนี่ยนะที่มี โครงสร้าง8ขาแต่มี7ขาเนี่ยเรารู้ได้ไงเราลอยได้ เราจะลอยยังไงถึงจะลอยถูกขา คือลอยตัวที่ เชื่อมกับไฟ300ก็คือ C filter ตัวนี้นะเพื่อนๆนะเป็น C filter ไฟ300ที่ไดโอดที่ ต่อเชื่อมมาหาไอ้กับจากไดโอดเชื่อมหากันเนี่ย คือไดโอดนี่ไฟ AC เข้าไปเนี่ย220แล้วก็แปลงเป็น DC ก็ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์คือทำงานร่วมกันนะเพื่อนๆ อันนี้ฝั่งลบอันนี้ฝั่งบวก เดี๋ยวเราวัดดู วัดเลย มันจะผ่านหม้อแปลงซะก่อนนะเพื่อนๆนะหม้อแปลงตัวเล็กนะเขาเรียกหม้อแปลง switching นี่ซะก่อนแล้วค่อยไปหา IC มันน่าจะเป็นขานี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยววัดดู มันจะเป็น0 โอห์มเลยนะพูดง่ายเลย0 โอห์ม จาก ขาบวกมาเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย จากขาปลาขาบวกเนี่ยเพราะว่ามันจะเข้ามา โอ้ลายมันไม่ชัดนะเพื่อนนะมันจะเข้ามาตรงนี้นะจะไล่ให้ดูนะนี่ มันจะเข้ามาตรงนี้นี่ คือ ผ่านไดโอดมาแล้วก็มาหาบวกตรงนี้เข้ามาตรงนี้ แล้วเข้ามาตรงนี้อันนี้เป็นขาหม้อแปลงแล้วก็ข้ามมาตรงนี้ เป็นหม้อแปลง switching ที่เอาให้ดูนะเพื่อนนะ ข้ามมาตรงนี้แล้วก็ ออกมานี่มาหาขา IC switching ตัวนี้นะเพื่อนนะเดี๋ยวเราลอยก่อนนะ เดี๋ยวลอยก่อนเราลอยทำไมลอยเพื่อว่าเราจะ ทำให้มันแคบลงในการตรวจเช็ค ในกรณี ถ้าฟิวส์ขาดแล้วเราต่อหลอดไฟคว่ำอย่างนี้ แล้วถ้า IC ตัวนี้ช็อตก็สามารถมันก็จะทำให้หลอดสว่างได้ ถ้า capa ตัวนี้ ฟิลเตอร์ไฟ300ตัวนี้ ช็อตก็ทำให้หลอดไฟสว่างได้แล้วไดโอด4ตัวเนี่ย1ใน4เนี่ยตัวไหนตัวไหนตัวหนึ่งช็อต ก็จะทำให้หลอดไฟสว่างได้เราเลยทำให้การซ่อมเรา แคบลง เอาเราลอยแล้วลอย ให้สิ้นสงสัยว่าเราลอยออกจาก วงจรจริงๆนะเพื่อนนะ เราจะทำยังไงล่ะเราก็วัดตรงลายนี่นะ อันนี้คือลาย ตั้งคูณ1นะเพื่อนนะแล้วก็วัดดูวัดลายเชื่อมลายก่อนว่ามิเตอร์เราพร้อม มิเตอร์พร้อมแล้วนี่นะแล้วก็มาจิ้มตรงขานี่นะ ถ้าจิ้มตรงขามิเตอร์ไม่ขึ้นก็แสดงว่าเราลอยหลุดออกจากวงจรแล้ว แล้วเราก็เสียบปลั๊ก ถ้าเสียบปลั๊ก แล้วไฟยังสว่างอยู่แสดงว่าเราก็ย้อนหลัง IC ไม่น่าจะเสียนะ IC ตัวนี้เนาะก็ย้อนหลังไปหาไดโอด4ตัวนะเพื่อนๆนะหรือ capa ตัวนี้แต่ capa มันไม่ค่อยเสียอาการแบบนี้หรอกแต่ว่าถ้ามันเสียก็เป็นอาการแบบนี้ได้เอาเสียบปลั๊กนะเพื่อนๆนะ เอาเสียบปลั๊กชึ่งอ้าวเห็นไหมเพื่อนๆสว่าง เราก็ตัดปัญหา IC ตัวนี้ออกนะ ตัดปัญหา IC ตัวนี้ออกเราก็ย้อนมาหาไดโอด4ตัวนี่นะ4ตัวนี่ เดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เราถอดออกมาแล้วนะเพื่อนๆไดโอด4ตัวก็มี ตัวนี้1ชัดไหมเพื่อนๆเห็นบ่1 2 3 4ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ที่ทำงานเป็น regulate ที่ต่อ ทำงานด้วยกัน4ตัวนะถ้าดูในวงจรจะดูง่ายกว่านี้อีก แต่นี่ไม่เป็นไรเราสื่อความหมายให้ดู เดี๋ยววัดดูนะเพื่อนๆวัดทีละตัวนะ ไดโอดวัดไม่ยากนะเพื่อนจะถอดออกมาจากวงจรให้ตั้ง คูณ 10K นะเพื่อนนะตั้งมิเตอร์คูณ 10K นะ เพราะว่าวัดกันวัดว่ามันรั่วด้วยนะ วัดเลยถ้ามันขึ้นข้างเดียวง่ายๆขึ้นข้างเดียว ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างแสดงว่าดีถ้าขึ้นทั้งสองข้างแสดงว่าเสียตัวที่หนึ่ง อ้าว นี่เห็นไหมเนี่ยเสียแล้วตัวที่หนึ่งเนี่ยนะ ตัวที่สองขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างตัวที่สองไม่เสีย ตัวที่สามขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเอ้ยขึ้นทั้งสองข้างเลยเพื่อนๆเห็นไหมเสีย ตัวที่สี่ วัดให้ดู ตัวที่สี่เสีย ถ้ามันเสียสองตัวเราก็เปลี่ยนทั้งสี่ตัวแหละนะเพื่อนๆแต่เราวัดให้เพื่อนๆดูเฉยๆเราจะเปลี่ยนทั้งสี่ตัวเลยอันนี้เป็นไดโอด1แอมป์นะ เขาใช้เบอร์ 1N 4007 1N 4007 1แอมป์ 1000 โวลต์นะสเปคนะตาม Data Sheet เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะเพื่อนๆนะเปลี่ยนทั้ง4ตัวเลย คือ1 2 3 4ใส่เข้าไปนะเพื่อนๆนะ ใส่ไปทั้ง4ตัวแล้ว บัดกรีขานะทีนี้นะ มาดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆอันนี้หน้างานจริงนะเพื่อนๆนะหน้างานจริงนะบัดกรี ก่อนที่จะบัดกรีแนะนำเพิ่มเติมนะเพื่อนๆนะ ไดโอดเป็นอุปกรณ์ที่มีขั้วนะเพื่อนๆนะเห็นไหมที่เขาแต้มสีไว้นี่นะนี่ เห็นไหม มันจะแต้มสีอยู่ฝั่งเดียวนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นอยู่เนาะเนี่ยเห็นอยู่เนาะนี่เนาะ เราก็ ใส่ให้มันตรงฝั่งที่เขา นี่ทำ mark อย่างนี้ไว้เนี่ยแต้มสีไว้อย่างนี้เนี่ยเห็นไหมเพื่อนตัวนี้แต้มสีไว้นี่ ให้มันตรงก็แค่นี้นะเพื่อนๆนะแล้วก็บัดกรี แนะนำเพื่อนๆมือใหม่ที่หัดซ่อมบอร์ดแอร์นะเกิดไม่รู้มีขั้วนะเพื่อนๆนะใส่ซีซัวไม่ได้นะ ฟิวระเบิดตุ้มตามเลยนะถ้าใส่ผิดขั้ว บัดกรีเรียบร้อยตัดขาออกนะเพื่อนนะ ตัดขาออกทุกขาแล้วก็ล้างนะเพื่อนๆนะ ทดสอบไปด้วยกันเลย ใช้ทินเนอร์ ล้างเหมือนเดิม แล้วตัวที่เราลอยยังไม่ใส่นะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเราจะทดสอบตามขั้นตอน ก็คือเราเปลี่ยนไดโอดเข้าไปแล้วไอ้ตัวที่ลอยก็ลอยไว้อย่างนี้แล้วเราเสียบให้รู้ก่อนว่า มัน หลอดไฟไม่สว่างแล้วแสดงว่าไม่มีอะไรช็อตแล้ว คืออยากทำให้เพื่อนๆเห็น ในขั้นตอนการทำงานแล้วเราจะวัดไฟ300ด้วยนะเพื่อนๆว่า300มีแล้วเราค่อย spark ไฟออกหรือ discharge ไฟออกแล้วค่อยจะปล่อยเข้าไปหา IC ตัวนี้นะตามขั้นตอนนั้นเพื่อนนะไม่งั้นมือใหม่จะงง เอาแล้วเสียบปลั๊กเลยนะเพื่อนนะไม่ต้องรีรอ ถ้าเราเบิดตุ่มตามก็ ก็ดูไปด้วยกันแล้วเสียบปลั๊กชึกหนักเห็นไหมเพื่อน ไม่สว่างแต่เราต้องมาวัดไฟ300ดูก่อนนะ วัดไฟ300ต้องตั้งพันนะเพื่อนๆนะ <coughs> วัดเลยเอาอยู่ตรงไหนเนาะทีนี้มืดแล้วนะเพื่อนๆอ้าวผิดขั้วผิดขั้วเพื่อน อ้าวเดี๋ยววัดใหม่เอาให้มันถูกขั้ว วัดก็วัดตรงคาปลาตัวใหญ่ๆนั่นเพื่อนนะที่ยกให้ดูหลายๆครั้งนั่นแหละ เห็นไหมเพื่อนเนี่ย มีอยู่นะนี่นะ มีอยู่นะแต่ไม่ถึงไม่รู้มัน ผ่านอะไรบ้าง เอาเดี๋ยวนะ สรุปว่าที่ไฟเราวัดได้น้อยนั่นเพื่อนนะ มันเกิดจาก NTC ตัวนี้นะ มันนำไฟได้น้อยเพราะว่าเห็นไหมเนี่ยสภาพมันนะเพื่อนๆนะมันไม่ขาด 100% นะแต่มันนำไฟได้อยู่แต่มันนำได้น้อย นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่มันแตกมันหักมันนั่นแล้วเบิดสภาพแล้วนี่ มันมาตรงนี้นะเพื่อนๆนะ คือมันผ่านมาตรงไหน นี่เห็นไหม เนี่ย มันจะมาผ่านไฟตรงนี้ไปหาไดโอดนี่ เอาเดี๋ยวเปลี่ยนเลยไม่ต้องอะไรมากเดี๋ยวเปลี่ยนดูไปด้วยกันนะเพื่อนนะ เราทำตามขั้นตอนให้เพื่อนๆเห็นจะได้เข้าใจ ตัวนี้ถ้าวัดค่าก็อยู่ประมาณสัก ไม่เกิน10โอห์มนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามีตัวนี้มาใส่เนี่ย ค่าตัวนี้ที่เราจะใส่คือ 10D 210 เนี่ยใส่เข้าไปเลยดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ ระเบิดก็ระเบิดไปด้วยกันเลย ไม่ระเบิดหรอกนะเพื่อนๆพูดไปเฉยๆ คลิปนี้ยาวหน่อยนะเพื่อนนะได้ความรู้สำหรับเพื่อนช่างมือใหม่ เอาบัตรกีเข้าไปเลยชึ่ม ตึมมาทดสอบนะเพื่อนนะทีนี้มาทดสอบ เราจะมาวัดไฟ300เหมือนเดิมนะเพื่อน เราเปลี่ยนอุปกรณ์เข้าไปแล้วมันจะเป็นผลไหมมีความแตกต่างไหม คืออันนี้มันเช็คหน้างานจริงนะเพื่อนนะเราตั้ง300เสียบ ชึ่งเสียบปลั๊กแล้วนะเพื่อนนะ ไฟไม่สว่างไม่มีอะไรช็อตแล้ว เดี๋ยววัดไฟเลย ไฟมันก็ยังน้อยเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ มันคาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนะ สรุปว่านะเพื่อนๆนะ คือ ไฟไม่ถึง300ก็ทำงานได้เพราะว่ามันผ่าน NTC มา เรายึดติดแต่ไฟ300นะไฟหลักที่ไปเลี้ยงวงจรสวิตชิ่งนี่นะตัวนี้ไม่300ก็ทำงานได้เดี๋ยวบัตรกีตัวนี้เข้าไปก่อนนะ บัตรกีเข้าไปแล้วถ้าเสียบแล้วถ้าไฟไม่สว่างนะ จะมีเสียงตุ๊ดตุ๊ดติดติดนี่ก็เราจะปิดงานเลยนะเพื่อนๆนะถือว่าเราจะวัดไฟ ตรงนี้รอเลยนะ จุดไฟตรงนี้เนี่ย ไฟ C filter ตัวนี้เนี่ย330 ไมโคร 35 โวลต์เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่จะจ่ายไป หา IC 7805 หรือวงจรที่ทำไฟ 5 โวลต์นั่นแหละนะเพื่อนๆนะ หรือเราจะวัดตัวนี้ก็ได้นะเพื่อนๆนะเป็นจุดฟิลเตอร์เดียวกัน เนี่ยตัวนี้ ตีตัวนี้กี่ไมโครเนี่ย ถึงว่า 470 ไมโคร 35 โวลต์นะเพื่อนๆนะ จะถ้ามันทำงานก็คงดังตุ๊ด C ฟิลเตอร์ตัวนี้ ถึงแม้ว่าคลิปนี้จะไม่สมบูรณ์มากแต่จุดที่เสียเราก็เจอแล้วเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ หลักการวิธีทำไม่ใช่ลึกลับซับซ้อนอะไรนะเพื่อนๆนะที่ทำอยู่นี้นะ ถ้ามันมีเสียงดังขึ้นมาแล้วไฟขึ้น นี่เข็มมิเตอร์ขึ้นก็แสดงว่า จบปิดงานเลยนะเพื่อนๆนะคลิปยาวมากเลยคลิปนี้ เสียบปลั๊ก อ้าวดังแล้วนะเพื่อนๆตุ๊ดๆไฟมีแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย โอเคนะเพื่อนๆนะปิดงาน